รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เกาะลันตายังมีอะไรให้เราไปค้นหาอีกเพียบค่ะคือแดดแบบนี้เนี่ยมันเหมาะกับการแบบว่าออกมาชื่นชมและได้ถ่ายภาพสวยๆนะ
เมฆสีขาว
ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวของชุมชนเกาะลันตาเนี่ยเยอะมาก ถนนตรงนี้เรียกว่า แบบ คลาคล่ำไปด้วยนักเดินทางดีกว่าพี่เอาสบายมากเนี่ยนอนสบายมากเลยเนี่ยพักแบบพักสบายๆเลย
อ่า โอ้
หลากหลายวัฒนธรรมโดยเฉพาะวัฒนธรรมของไทยจีน
อือฮึ
จริงแล้วถนนเส้นนี้มีร้านแบบเก๋ๆอีกเยอะเลยนะพี่ร้านที่ทำงาน handmade ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือจุดเริ่มต้นของชุมชน
อืม อ่า
คือถ้าไม่มีน้ำน้ำจืดใช้
ใช่
ก็อาศัยกินอยู่ลำบากอยู่เหมือนกัน
อืมทะเลล้อมรอบเลย
ใช่ สมกับชื่อชายทะเลหมู่เกาะทั้งหลายแหละนี่
โอ้ยเยอะแยะ
นะมีเกาะปอเกาะบูบู
อ่า
อันนั้นกำน้อยนี่กำใหญ่นี่มีกำไลด้วย
อ่า อ่า โอ้โห กำกันใหญ่แล้วทีนี้
นี่
กำไรด้วยนะนั่งตรงเนี้ย
อืม
ร่วมเดินทางโดย สายการบินไทยเวียตเจ็ท รถเช่าซิก
โอ้โหเมื่อคืนนี้หลับไปพร้อมกับเสียงคลื่นมาขับกล่อมเรานะคะ
ใช่เพราะว่าเนี่ยคลื่นทะเลเนี่ยมาถึงหน้าประตูบ้านเราเลย
ใช่
อือหือ
มีความสุขมากเพราะตื่นเช้ามาก็เปิดม่านปุ๊บเห็นทะเลเลยมาต้อนรับมาปลุกเราแต่เช้าเลยนะคะ
ใช่มีความสุขมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วค่ะก็พาซ่าBazaarนะคะเราก็ยังคงอยู่กันที่เกาะลันตาค่ะแล้วก็อยู่ที่ ทวินโลตัสรีสอร์ทแอนด์สปาแห่งนี้นะคะโอ้โหพูดเลยว่าเนี่ยกว้างขวางแบบสดชื่นมากแล้วก็บรรยากาศสงบสบายมากเลยทีเดียว
ตื่นเช้ามาเนี่ยลมพัดเย็นๆเลยนะที่เนี่ยบรรยากาศดีแล้วก็วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมาก
ใช่ค่ะ ก็เรียกว่าเราเริ่มต้นจากจุดตรงนี้
ๆอือหือ
จากที่ ทวินโลตัสรีสอร์ทแอนด์สปาตรงนี้เดี๋ยว เกาะลันตายังมีอะไรให้เราไปค้นหาอีกเพียบค่ะ
ใช
ในช่วงเว่ลาแบบนี้นะ
อ่า
เดี๋ยวพาพี่เอาไปสำรวจพร้อมไหมพี่
อืมพร้อมมากเลยตอนนี้
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
เต็มที่เต็มที่
โอเคงั้นพร้อมแล้วเราไปกันค่ะ
ไป
โอ้โหวันนี้ฟ้าแจ่มมาก
ใช่ฟ้าสีฟ้าเมฆสีขาว
คือแดดแบบนี้เนี่ยมันเหมาะกับการแบบว่าออกมาชื่นชมและได้ถ่ายภาพสวยๆนะ
อืม
เพราะแดดแจ่มแบบนี้เราอยู่กันที่เอ่ออำเภอเก่า
อือฮึ
นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย มันก็จะมีเรื่องราวของชุมชนเรื่องราวของแบบเกาะลันตาเนี่ยเยอะมาก
อ่าใช่
เริ่มจากข้างหลังพี่ก่อนเลยเนี่ยค่ะ
ประภาคาร
ใช่ประภาคารอันนี้เนี่ย
เหมือนอยู่เมืองนอกเลยอ่ะ
เมืองอะไรคะ
เมืองนอกอ่ะ
<laughs> ประภาคารเนี้ยค่ะเป็นประภาคารเก่าแก่นะตอนแรกเอ๊ะถึงร้อยปีไหมเขาบอกไม่ถึงอยู่ก่อนสึนามิประมาณนัก
<laughs> อ๋อ
เกือบสิบปี
โอ้
คือสร้างเนี้ยก่อน
แล้วก็สิบกว่าเกือบสิบปีถึงมีซูนามิอ๋
อ่ะเกือบสิบปีแล้วก็มีสึนามิใช่ค่ะ
อ
แล้วตอนนี้คืออันเนี้ยเขาก็ไม่ได้ใช้แล้วแต่เรดาร์เขายังเปิดอยู่นะเขายังเปิดอยู่
อ่า เปิดทำไมอ่ะ
ก็เพื่อบอกอ่าให้เรือรู้
อ๋อ
นะคะก็ก็เป็นเรื่องราวของอันนี้ประภาคารบอกสัญญาณกับเรือนะคะแต่อีกอันหนึ่งพี่ที่เป็นหมุดหมายที่ตอนนี้เนี่ยกำลังจะเป็นจุดเช็คอิน
อือฮึ ค่ะ แห่งใหม่
แห่งใหม่แล้วก็จุดเช็คอินที่ทุกคนถ้ามาเกาะลันตา
อ๋อ
ต้องมาตรงนี้เลย
ต้องมาแวะที่นี่ถ่ายรูป
ใช่นี่พี่เห็นข้างหลังไหม
มา
นี่
เรือเหรอ
เรือล่มในหนอง
คลองจะไปไหนไม่ใช่ทองทองไม่มีละไปจำนำหมดแล้ว
ทอง ทอง อ๋อ <laughs> นี่เรือตรงนี้เป็นเรือสำเภาค่ะ เรือสำเภาลำนี้เนี่ยต้องบอกว่าเก่าแก่มาก
อ่า
ซึ่งก็ได้รับการเขาเรียกว่าการ บริจาคค่ะจากโรงแรมชื่อดังแห่งหนึ่งบนเกาะเนี่ยแหละมอบให้กับ
บริจาค อ่า
เทศบาลเลยเพื่อเอามาไว้เป็น
อ๋อ
สัญลักษณ์ อีก
อ๋อ
แห่งหนึ่งอีกอย่างหนึ่งของเกาะลันตา
อีกหน่อยเขาก็จะซ่อมแซมบูรณะให้สวยขึ้นมา
ใช่ค่ะ ใช่
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คือขนาดยังไม่บูรณะเราก็มองแล้วว่าเฮ้ยมันมีมันมี
แบบนี้ก็สวยนะ
ใช่พี่
อ่า
สงสัยไหมทำไมถึงต้องเป็นเรือสำเภา
อ่าก็เพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งค้าขายใช่ไหมถ้ามีเรือสำเภาอืม
ใช่ คือเกาะลันตาเนี่ยโดยเฉพาะท่าเรือตรงนี้ค่ะเป็นจุดที่สมัยที่เอ่อเอ่อมีการค้าขายมีการนำถ่านไม้เข้ามาเนี่ยค่ะ
อืม
จากแบบจากต่างประเทศเข้ามาทางด้านของอันดามันเขาก็จะมาแวะจอดเรือสำเภากันตรงนี้
อ่า อ่า อ
ชุมชนืผู้คนก็จะพลุกพล่านอยู่ตรงนี้แล้วก็แวะแวะกินแวะดื่มแวะพักกันอยู่แถวนี้
ม อ๋อ อ๋อก็เป็นแหล่งที่แบบว่าพลุกพล่านค้าขายกัน
ใช่รวมแบบนานาชาติอะไรอยู่กันแถวนี้นะคะมีผู้คนมากหน้าหลายตามากแบบมีหลากหลายศาสนาเออหลากหลายหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายศาสนาเลย
อืม หลายเชื้อชาติ จีนไทยพุทธ ไทยมุสลิม
อืม
แล้วก็อ่า อุลักละโวยอืม
อุลักละโวย อ่า ก็คือมีหลากหลายชนชาติเลยค่ะที่อยู่ตรงนี้ดังนั้น
อ่า
เดี๋ยวเราจะไปเดินดูชุมชน
ชุมชน อืม
เพราะฉะนั้นต้องมีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจอยู่
อุ้ยน่าตื่นเต้นจังเลยอ่ะฉันชอบ
เนาะ แต่ก่อนไปไอ้ว่าเราต้องมา ต้องต้องเช็คอินตรงนี้หน่อยมาพี่
เช็คอิน มา
โทรศัพท์มาเลยเดี๋ยวน้องจัดให้
โอเค
เอาอย่างที่ซ้อมนะ
เอาอย่างที่ซ้อม
อ่าพี่ต้องแบบว่าเริงร่าอย่างที่ซ้อมเลย
โอเคยังไงดี
พร้อม นะ
จุดนี้ได้ไหม
โอ้โห งดงาม พี่เอาท่าเรือตรงนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังคงใช้งานอยู่นะที่เป็นเขาเรียกว่าท่าเรือเทศบาลเอ่อท่าเรือเกาะลันตาใหญ่
อืม อ่า
คือตรงนี้เนี่ยเวลาคนจะไปเกาะรอกเกาะไงเกาะอะไรตรงเนี้ยค่ะก็ยังมา
ก็มาลงเรือตรงนี้
ใช่เขาก็ยังมีเนี่ยมีเรือแท็กซี่เนี่ยของของชาวบ้านของชุมชนเนี่ยมาจอดรอ
อ๋อ
บริการนักท่องเที่ยว
อืมอืมอืม
แล้วก็มีเรือยอชต์เรืออะไรเงี้ยเขาก็มีมาจอดกันตรงเนี้ยค่ะ ก็ยังยังคงใช้งานอยู่
อืมดีงาม
ใช่ค่ะก็สามารถแบบมาขึ้นลงเรือตรงนี้ได้เลยเวลาใครจะไปเที่ยวเกาะต่างๆหรืออะไรต่างๆก็ตาม
อ่า
นอกจากไอ้เรือท่าเรือแพขนานยนต์ที่เรามาแล้วเนี่ยก็ยังมีท่าเรือตรงนี้
ร่วมเดินทางโดย เมืองไทยประกันชีวิต
โอ้ สวยอ่ะ มีกุ้งมังกรยักษ์อยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
อือหือแจ่ม
โอ้โหนี่ เราเห็นฟ้าใสแบบนี้เดี๋ยวเราลงไปดูกันว่าแถวนี้มีอะไรบ้างนะคะแต่จะไปไหนนี่ต้องบอกขอบคุณก่อนเลยนี่รถยนต์คันนี้รถเช่าซิกค่ะ
อืมถ้าเราไปที่อื่นเนี่ยเราจะเช่าได้ไหม
อุ้ยได้พี่เขามีสาขาเยอะมากมีทั้งหมดเนี่ยสิบสี่สาขาทั่วประเทศเลย
โอ้
และที่สำคัญกว่านั้นเขามีเป็นแบบ limousine service ด้วยนะคะรถทุกคันที่ให้บริการเนี่ยเขามีฉากกั้น
อืมอืม
ระหว่างผู้โดยสารกับคนขับด้วยก็คือได้รับรองมาตรฐานชาพลัสเลยค่ะ
อืม โอ้
และพนักงานขับรถทุกคนพนักงานที่ให้บริการทุกคนฉีดวัคซีนครบแล้วด้วย
โอ้โหดีงาม
อ่าดังนั้นพี่แบบไปที่ไหนก็
ไม่ต้องห่วงเลยเนาะ
ถือว่าไม่ต้องห่วงเลยแต่เดี๋ยวเราไปชมกันตรงนี้ก่อนดีกว่าค่ะว่าเขามีอะไรบ้างไป
เออ
เราอยู่แถวนี้คอกวางมาเรื่อยๆปาดออกมานี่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 
โอ้ เกือบสุดอะเกือบสุดเกาะเลย
ท่าเรืออำเภอเก่าอยู่นี่
อ่า
ที่นี่ก็จะมีพิพิธภัณฑ์มีวัดเกาะลันตามีอะไรต่างๆเพียบ
โอ้โหนี่ไงเสื้อสวยไหม นี่สีเขียวก็สวย นี่โห เสื้อผ้าเด็กก็มีฉันอยากจะตัวเท่านี้อ่ะจนได้ซื้อชุดนี้ใส่ มาเขาตั้งใจทำเต็มที่เลยดูสิ คือที่เห็นเนี่ยก็มาจากดินจอมปลวกนะซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษก็คือมีความเหนียวเป็นพิเศษเลย พอทำแบบนี้แล้วเนี่ยก็ต้องเอาไปเผาใช่ไหมคะเหมือนเป็นเครื่องปั้นดินเผาชนิดหนึ่งเพื่อให้คงทน แล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้โอ้โห น่ารักอ่ะ ดูสิ
ถ้าจะเปรียบก็เป็นถนนคนเดินอะ
อ่าฮะ
ในยุคที่แบบว่าอายังมีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย
ไอเคยมาตอน
เคยมาเคยมาโอ้ถนนตรงนี้เรียกว่าแบบ
นักท่องเที่ยวเยอะใช่ไหม
คลาคล่ำไปด้วยนักเดินทางดีกว่านักเดินทางเพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นนักเดินทางซะส่วนใหญ่นะ
อ่า อ่า
ที่มาแล้วก็มาใช้ชีวิตมากินมานอนกันอยู่ถนนเส้นนี้เพราะมันมีทั้งทั้งบาร์
อืม ร้านอาหาร
มีทั้งร้านอาหารแล้วก็มีทั้งที่พัก
อ่า
ที่พักราคาหลากหลายเลยตั้งแต่ถูกยันแพงมีหมด
อ่า
แล้วฝั่งนี้จะเป็นติดทะเลอ่าเนี่ยจริงๆอันนี้ติดทะเลอันนี้เก๋มากอันนี้เขาถัก
อ่า อ่า
ถักเปลแล้วคนส่วนใหญ่มาลันตาเนี่ยมาซื้อเปล
อืม อ๋อเหรอเปที่นี่ดี
ใช่ คือมันมีสีสันสวยงามแล้วมันมี character แล้วบางคนเนี่ยมาอยู่ลันตาปุ๊บก็มาซื้อเปลนี้แล้วก็ไปริมทะเลไปแล้วก็ไปผูกกับ
อ่า อื
ผูกกับต้นมงต้นไม้นอนริมทะเลกัน
ม เออสีสันไม่เหมือนที่อื่นเนาะ
ใช่ เนี่ยแบบพี่เอาสบายมากเนี่ยนอนสบายมากเลยเนี่ยพักแบบพักสบายๆเลย
โอ้ โอ้โหนี่ท่าสบายแล้วใช่ไหม
ไม่ ถ้าสบายเนี่ยเวลานอนเปลเขาต้องนอนอย่างนี้เลยอ่ะ
อืมเหมือน planking ยังไงก็ไม่รู้
ใช่ <laughs> พี่ดูสีสันสิเหมาะไหมเหมาะกับชาวเลไหม
เออสีสัน colorful มาก
ใช่แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติอ่ะ
โอ
ช้อบแต่ส่วนใหญ่ทาสแมวเนี่ยก็ชอบชอบนะ
เพราะ
ซื้อไปแล้วให้แมวนอนเนี่ยเนี่ยตรงนั้นมีแมวนอนด้วยใช่ใช่
เหรอเอามีตัวอย่างด้วยใช่ไหมอืม
อ่าคือ
อ้าวแมวก็ชอบนอนแบบนี้
ใช่เพราะว่ามันเพลินไง
อื
แล้วมันมีความเขาเรียกว่าวัสดุเนี่ยก็ก็คงทนแหละเพียงแต่ว่าระวังนิดนึงเวลาเราเรานั่งเนี่ยค่ะกระดงกระดุมหรือกางเกงที่มีซิปมีกระดุมอะไรที่งอกออกมาก็ระวังจะเกี่ยวใช่
ม อ๋อไปเกี่ยว ก็จะเสียหายได้
ใช่คือสีสันสวยงามมากๆราคาเนี่ยราคาตามตามดีไซน์แต่ละดีไซน์คือราคาก็มีหลากหลายให้เลือกแล้วก็ตามขนาดด้วยนะตามดีไซน์ตามขนาดอันนี้ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ
โอ้โห
คือมีทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะคะ
เออ อ่าขนาดจิ๋วของแมว
ราคา ใช่
อืม
เนี่ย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 ของแมวอ่าใครใครเป็นทาสน้องแมวก็เนี่ยรับไป
โอ้ที่แรกนึกว่ากระเป๋านั้นเนี่ย
เป็นกระเป๋าก็ได้นะพี่
เออ
เนี่ยพี่เอาไปแล้วพี่ก็เอาเนี่ยเนี่ยทำงี้ทำเป็นกระเป๋าเองก็ได้นะ
เนาะก็เก๋นะเนี่ย
ถ้าพี่จะไป adapt เนี่ยเนี่ยแล้วก็เอาเชือกผูกอีกทีก็กลายเป็นกระเป๋าเหมือนกัน
เออ
ที่นี่อย่างที่เราทราบนะว่ามีหลากหลายวัฒนธรรมโดยเฉพาะวัฒนธรรมของไทยจีน
อือฮึ อ่า
นะคะโลสำเภามาเพื่อมาทำการค้าขาย
แล้วก็ เออใช่
ก็จะมีเนี่ยมีศาลเจ้ามีศาลทำพิธีกรรมอะไรต่างๆของคนจีนนะคะเป็นที่สักการะบูชาของเขายึดเหนี่ยวทางจิตใจ
อืม อ่าฮะ
นั่นเองนะ แล้วจริงๆแล้วถนนเส้นนี้มีร้านแบบเก๋ๆอีกเยอะเลยนะพี่ร้านที่ทำงาน handmade ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เยอะมีคาเฟ่ด้วย
เพราะว่าเมื่อครู่ได้คุยกับคนท้องถิ่นเขาก็บอกว่าเขาก็ยังใช้วิถีชีวิตแบบเดิม
ค่ะ อืม
แม้ไม่มีนักท่องเที่ยวเขาก็ยังใช้ชีวิตกันอยู่ร้านอะไรต่างๆก็ยังเปิดเหมือนเดิมอะไรเงี้ยอืม
ใช่ ใช่ ค่ะเพียงแต่ว่าความคึกครื้นเอ่อคึกครื้นมันอาจจะแบบลดหย่อนลงไปบ้างแต่ว่าก็ยังคงมีมีวิถีของเขาอยู่เหมือนเดิม นี่พี่เอ้า
ไหน
บ่อกงสีอันนี้เป็นบ่อน้ำ
อ๋อ บ่อกงสี
ใช่เป็นบ่อน้ำจืดแรก บ่อน้ำจืดแรกของตอนที่เขาเอ่อมาตั้งรกรากกันที่เนี่ยค่ะเลย
โหอย่างนี้ก็ไม่ต่ำกว่าร้อยปี
ใช่ค่ะ
เออ
อ่ะสำหรับถ้าใครมาถึงเกาะลันตาใหญ่แล้วนะเดินเที่ยวในชุมชนแบบนี้นะคะชุมชนเมืองเก่าในบ้านศรีรายา
อ่ะฮะ
ไอว่าก็น่าจะเดินมา
เลี้ยวเข้าซอยมานิดนึง
ใช่แล้วก็เนี่ยเดินผ่านป่าผ่านอะไรเนี่ยเข้ามาดูบ่อน้ำนี้
อ่าซึ่งเป็นบ่อแรกของเกาะ
บางคนอ่ะ ใช่อาจจะแบบดูอะไรก็นี่แหละนี่คือจุดเริ่มต้นของชุมชน
อ่า
คือถ้าไม่มีน้ำน้ำจืดใช้
ใช่
ก็อาศัยกินอยู่ลำบากอยู่เหมือนกัน
อืมเพราะว่าสมัยก่อนก็ยังไม่มีการซื้อน้ำจืดมาจากฝั่งนะ
ใช่ ใช่ใช่ก็คืออาจจะแบบมีการขนส่งลำบากแต่พอบนเกาะเนี่ยมีน้ำจืดมีแหล่งน้ำจืดธรรมชาติแบบเนี้ย
อ่า ก็อยู่ได้ละ
อ่าก็อยู่ได้แล้วแต่ว่าปัจจุบันก็อ่ะมีเรื่องของการประปาเข้ามาก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นต้นรากเหง้าของเราเหมือนกัน
อืม อืม อ่า
ของของเกาะนี้เหมือนกันนะคะ
อ่าเหมือนกันเป็นเอ่อเหมือนเป็นอะไรนะบ่อน้ำที่ชุบชีวิตให้ชุมชนนี้เกิดขึ้นมา
อืม
ร่วมเดินทางโดย Twin Lotus Resort and Spa
มาทะเลทั้งทีเราก็ต้องหาอาหารทะเลรับประทานนะพี่แอลนะ
อ่าวันนี้เดินแบบว่าชมเมืองอะไรต่างๆมาช้อปปิ้งจนแบบว่าเออหิวละเริ่มหิว
ค่ะ ร้านนี้ขอแนะนำ
ร้านชายทะเล
ชายทะเล ใช่เปิดมาแล้วแปดปีพี่ดังนั้นฝีไม้ลายมือของการทำอาหารเนี่ยแสดงว่าต้องเข้มข้นสุดยอด
อ๋อ อืม
และที่สำคัญ
อ่า
เขาสดรับประกันว่าสด
อะไรสดคะ
คือทุกอย่างสดใหม่หมดอาหารทะเลสดสดเลย
อ๋อ
ร้านชายทะเลเราต้องไปชายทะเลค่ะพี่ไป
ไป
เดินเข้าข้างหลังนี้เลยเอ้ยข้างๆนี้เลย โอ้โหเป็นไงล่ะเข้ามานั่งตรงนี้
โอ้ยสดชื่นบรรยากาศทะเลล้อมรอบเลย
ใช่ สมกับชื่อชายทะเล
พอเราพอเราฟังเนี่ยเรานึกว่าเออก็ชายทะเลอะนะแต่ว่าพอมาดูป้ายภาษาอังกฤษเป็นชายคำว่า
อ่าชายทะเลอ่า
sunshine นั่นเองอืม
อื ม
ซึ่งก็แปลว่า sunshine พระอาทิตย์ส่องมาสดใส
อืมก็นี่นั่งแล้วปลอดโปร่งจริง
แจ่มใส อ่าแล้วก็อีกความหมายหนึ่งก็คือชายเล่
อ่าค่ะ
ริมทะเลนั่นเองอืม
โอ้โหคือบรรยากาศดีมากดูวิวเนี่ยเห็นสะพานสะพานท่าเรือนะคะแล้วก็หมู่เกาะ
มองไกลออกไป
หมู่เกาะทั้งหลายแหละนี่
โอ้ยเยอะแยะ
นะมีเกาะปอเกาะบูบู
อ่า
อันนั้นกำน้อยนี่กำใหญ่นี่มีกำไลด้วย
อ่า อ่า โอ้โห กำกันใหญ่แล้วทีนี้
นี่
กำไรด้วยนะนั่งตรงเนี้ย
อืมใช่แล้วเนี่ยกำไรของเราคือตรงนี้ตรงหน้าเลยอาหารยังไงคะ
<laughs> เอ อ อาหารที่นี่เด็ดยังไง
ยังไงคะพี่
เพราะว่ารับวัตถุดิบจากชาวประมงแถวนี้เพราะเป็นหมู่บ้านชาวประมงทั้งนั้นเช้าออกทะเลเย็นกลับเข้ามาออกไปออกเช้ากลับเย็นออกเย็นกลับเช้าคืออาชีพของคนที่นี่ทำการประมงล้วนๆแล้วเขาก็ซื้อโดยตรงมาเลยอืม
อืม คือเรียกว่า เอ่ออาหารจะสดอยู่เสมอดังนั้นเราเหมือนเรามากินข้าวบ้านเพื่อน
ใช่ อ่า
แล้วกินอาหารทะเลสด
แล้วก็อาหารทะเลที่นี่เนี่ยแม้ว่าจะไม่ใช่
ๆไม่ใช่ฤดูกาลของเขา
หน้าของเขาไม่ได้ใช่ฤดูกาลของเขามันจะมีช่วงจับได้จับไม่ได้น้ำเป็นน้ำตาย
อืม
ที่นี่เขามีเก็บเอาไว้เหมือนเป็นคลังที่แบบเก็บสดๆเลย
อืม คือเลี้ยงคือไม่ได้เก็บแบบว่าแบบฟรีซนะคือเลี้ยงเอาไว้
เออ อ่า
ไอตอนที่มีเขาเลี้ยงเอาไว้เลยอ่า
ไม่ผ่านการ เออ สดๆทุกอย่าง
อ่ะมาดูถึงเมนูข้างหน้าเราตรงนี้ค่ะพี่
หอยชักเท้า
อ่ะกำลังจะบอกเลยหอยชักเท้า <laughs> ดูสุภาพสุภาพนะหอยชักเท้าที่นี่เขาบอกว่าไม่เหมือนที่ไหนด้วยนะเขาอวบค่ะเท้าเขาอวบมากค่ะดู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 
อือหืออือหืออือหือ โอ้โหนี่อืม
นี่ นี่ตัวใหญ่มากเห็นไหม
โอ้ยขาวอวบมากขาวอวบมาก
คือดูคุณภาพหอยนะคะ อวบ นะอวบแบบหน้าโดนเลยล่ะ
ดูรู้เลยว่าสดอ่ะเออ
ใช่ค่ะ
กับนี่นี่นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด
มีความสด นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ของไอมี
รสแซ่บ
อย่าง
ต่อมาหมึกไข่หวาน
ของพี่ อ่า
นะคะเป็นปลาหมึกกระตอยนะคะแล้วก็เอามาทำเนี่ยทั้งน้ำหมึกของเขาเนี่ยออกมา
มันจะออกหวานๆหน่อยนะ
ก็ ก็จะกลายเป็นสีหมึกหมึกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รับประกันว่ามีไข่ทุกตัวไข่แน่นๆเออ
ค่ะ อืม ไข่แน่นทุกตัว อืม
แบบนี้เข้าทางเลย
อันนี้เมนูนี้เนี่ยเอ่อเป็นเมนูที่ได้รับรางวัลของร้อยเขาเรียกของร้อยของร้อยเมืองกระบี่
ของร้อย เมืองกระบี่
ของร้อยเมืองกระบี่
แกงส้มปลากระพงแดงยอดมะพร้าว
ใช่อันนี้คือได้รับรางวัลนะของร้อยเนี่ยอันดับสี่เลยนะชิ้นดูชิ้นเนื้อ
ใหญ่มากเลยแล้วก็ยอดมะพร้าวนี่ก็เนี่ย
ใช่ นี่ เต็มปากเต็มคำมากดูยอดมะพร้าวนี่
เต็มปากเต็มคำสดด้วยนะคะ
และที่สำคัญเครื่องแกงพริกแกงเขาเนี่ยทำสดใหม่ทุกวัน
ใช่โขลกกันเลยในครัวเนี่ย
ใช่ค่ะ อันดับหนึ่งของร้าน
อันดับหนึ่งแทนแทนแทนอันนี้ค่ะปอเปี๊ยะโอเต้า
นี่ ของร้อย อ่าเป็นของร้อยเมืองกระบี่ที่ได้รับรางวัลชนะอันดับหนึ่ง
ของร้านนี้เลยร้านนี้ส่งเข้าประกวดแล้วก็ได้รางวัลที่หนึ่งมา
ใช่ อ่า
อ่าข้างในเนี่ยเป็นหอยกระติบ
อืม
ซึ่งเป็นของดีของจังหวัดกระบี่เขา
อื
นะเป็นหอยกระติบ
ม ค่ะ
ที่มีส่วนผสมกับเผือกกับถั่วงอกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ผัดแล้วก็เอาไปใส่เป็นไส้ปอเปี๊ยะเป็น
ของหวานเขานี่ถือว่าเป็นของร้อยเมืองเมืองกระบี่ด้วย
อ่า
ได้รับรางวัลอันดับสองนะคะ
อ่ากล้วยไข่เชื่อม
อันนี้ กล้วยไข่เชื่อมคือมีความหนึบหวานหอมอร่อย
อ๋อ
นี่อันนี้
อ๋ออันนี้ก็พิเศษด้วยเช่นกันนะคะ
นี่คือกั้ง
มีนามมกรว่ากั้งทอดราดซอสกระเทียมซึ่งอันนี้เขาเรียกว่าเป็นกั้งตั๊กแตนเขามีวิธีการจับเนี่ยตามธรรมชาติเลย
อันนี้ อ่า อืม นี่ซอสกระเทียมของเขาโอ้โหตัวใหญ่นะเนี่ย
โอ้ย หอมมากเลยอ่ะไอ
โอ้ย
อื
อ่ะขอดูอันนี้ดีกว่าค่ะอันนี้อันนี้นี่อันนี้อะไรคะพี่
ม ปลาอินทรีทอดราดซอสยำสมุนไพร
ดูชิ้นดิ
โอ้โหมีดอกไม้มาด้วยอ่ะอืมชิ้นใหญ่มากเลยปลาอินทรี
คือเรียกว่าร้านนี้เนี่ย เป็นอาหารที่มีคุณภาพสดใหม่และที่สำคัญ
อืม
ราคาถือว่าราคามิตรภาพจับต้องได้
อ่านี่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  น้ำอะไรรู้ไหมสวยงามอร่ามแท้และตะลึง
อ่า สีม่วงแบบนี้อัญชันไหม
นะคะ
เนี่ย
ก็คือน้ำมะม่วงหาวมะนาวโหแล้วก็อัญชัน
อืมอันนี้เป็นส่วนของมะม่วงหาวมะนาวโหใส่ลงไปปุ๊บนี่
ก็จะเปลี่ยนสีเลยก็จะหวานหวานอมเปรี้ยวนะคะรับประทานแล้วสดชื่นมากๆ
เขาเปลี่ยนสี อืม ค่ะ ก็อร่อยสดๆอย่างนี้นะคะมีมาได้ทุกวันค่ะกี่โมงคะพี่
ตั้งแต่เก้าโมงถึงสามทุ่มเลย
อืมพิกัดหาง่ายมากก็คือวิ่งตรงมาจากถนนเนี่ยถนนเมนหลักของของเมืองเก่าเนี่ยนะคะเจอศาลเจ้าสามต่องอ๋อง
อือหือ อืม
ศาลเจ้าอยู่ทางซ้ายมือ
อ่าฮะ
ขวามือมองมาเลย
ร้านหยุด
ร้านอยู่ขวามือเลยเยื้องๆกันเลยนะคะก็มาได้เปิดทุกวันค่ะโทรมาจองก่อนก็ได้หรือจะเข้าไปดูใน
เยื้องๆ อ่า
Facebook ของเขาก่อนก็ได้
อยากได้วิวดีๆก็ต้องโทรมาจองก่อนนะคะ
ใช่ ใครอยากได้วิวแบบนี้มุมแบบนี้นะโทรมาก่อนเลยค่ะ โหนี่นั่งโพสท่านะคะไม่ต้องเสียดายพี่เรายังไม่กลับกันง่ายๆเรายังอยู่กันที่ลันตาต่อนะคะก็ต้องขอบคุณเมืองไทยประกันชีวิตค่ะที่เดินทางไปกับเราทุกที่ทั้งทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ
อ่า
สบายไหมพี่
สบายมาก
ถ้าสบายนะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนก็อย่าลืมค่ะออกเดินทางไปพร้อมกับเรา
พาซาบาซาพาซาเมืองไทย
พาซ่าบาซาพาซ่าเมืองไทย จุดแรกของเราเนี่ยก็คือเรามาที่เกาะรอกเรามาแบบเรือหัวโทงแบบนี้ คือเกาะรอกในยังมีจุดดำน้ำ ดำน้ำตื้นแบบนี้หลายจุดนะคะก็สามารถ ใช้เวลาอยู่ตรงนี้ได้ ดูดูดูพามาเล่นน้ำดูพี่เอาดิ สนุกอ่ะ สวยไหมสะอาดใส
อืม แบบนี้เนี่ยรักตายเลยอ่ะ
เขาเรียกสวยสะอาดแปลกตาน่ารับประทานมากเลย
น่าถ่ายรูปด้วยทุกเมนูเลย
ใช่